Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงและน้องปาซุมนีวีวีพร้อมกับพี่แป้ง zbing ยาฮู
เฮ้ยไอ้พวกชาวสวน
ครั้งนี้นะคะ ใช่ เราเป็นชาวสวนคนเก่งคนตึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชุดนักเรียนของเรานะคะ มีเป็นชุดลูกเสือแล้วชุด zbing นะคะ เพราะฉะนั้นไปซื้อกันได้เลยเพียงแค่10 Robux เท่านั้นนะคะทุกคนซื้อแล้วอย่าลืมซื้อกางเกงด้วยนะ
เอ
มีกางเกงเซ็ตเท่ด้วย
้ยใช่โอ้โหนี่โปรโมทให้ด้วยเนี่ยสุดย
โอ้ยโปรโมทให้ทุกคลิป
นี่มีตูด
อด
แหละ
ด้วยครับ มีตูดด้วยครับนี่
เดี๋ยวแบ่งให้คนละ5 บาทละกัน
สุดยอด ครั้งนี้นะคะ
สีสเปรย์
Grow a Garden ของเรามีการอัปเดตแล้วค่ะทุกคนแล้วมีเมล็ดใหม่เพียบเลยและครั้งนี้เนี่ยพวกเราจะพามาดูกันนะคะว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างพร้อมกับสุ่มแพ็คเมล็ดใหม่นี่ Exotic Craft Seed Pack
สุ่มเลยสุ่มเลยสุ่มเล
เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ
ย ก็สุ่มไปเลยดีครับทุกคนก็มี
ได้
seed pack อันใหม่อยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นล่ะก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มอันแรกกันเลยดีกว่าชึบชึบชึบ
เป็นไงจุ๊บแจงโหเงียบเลย
โคคัต
ฮะ
คือทำไมมันยากจัง
กากสุดเลยนะนั่นน่ะโคคัสอะ
เอาใหม่สิ เอาอีกรอบสิ 1 2 3ฮึบ
ตุ๊ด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 
ได้อะไรได้อะไร
หุ ยเกือบได้ rainbow pack โอ้โห ได้ violet คอน
อุ้ยถามจริงถามจริง
เสียดายอ่ะหุยอีกนิดเดียวเองแม่แล้วเอาใหม่เอาใหม่1 2 3
มาฉันดูด้วยดีกว่า
rainbow โอ้โห โคคัต
โคคาร์ดน่าเบื่อว่ะ
ฉันจะบอกว่าโครคัสนี่โอกาสที่จะได้คือเนี่ยเตียวแบบเนี้ย
โคคัต
โอ้โหแล้วมันหายไปด้วยแน่เลยอ่ะเนี้ย
มันมีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโคคัตเนี่ย
ดูจากสภาพการแล้วโคคัสคือ 39%ครับ
39แน่
โอ้
แบบกากสุด
จะไม่ปลูกอ่ะ
แล้วฉันมีแค่20แพ็คเองนะ
ไม่เป็นไรจุ๊บแจงฉันจะขับไล่โคคัสออกจากตัวเธอ
เฮ้ย succulent จะได้ succulent ดีอยู่ดีอยู่
เฮ้ย
ซากุเรนเหมือนซากุระไหม
ไม่น่าจะคล้ายนะ
คล้ายๆนะคล้ายๆ
อยากได้ pepper อ่ะ
เฮ้ยอย่างน้อยได้แบบไอ้นี่ก็ยังดีนะเถาวัลย์หรือว่าแบบมะพร้าวอะ
อยากได้ pepper โอ้โคคัต
<laughs> แต่ว่ามันชื่อว่าเบรนบู
<chuckles>
พี่แป้งขอแตะต้นหน่อยสิ
อะไรครับ
คือฉันอยากแตะต้นของนายมากเลยอ่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เฮ้ยขอโทษทีนะที่แบบว่ามันดูชมพูอาจจะดูแสบตาแล้วก็ดูฟรุ้งฟริ้งเกินไปหน่อยน่ะฉันก็กำลังงอกเจริญพันธุ์อยู่พอดีเลย
โห ไอ้ปางเห็นหรือยัง พริกต้นใหม่เนี่ยพริกสีชมพูเนี่ยแหละอันเนี้ยที่ฉันอยากได้
ฉันไม่ชอบเลยอะมันไม่สวยอ่ะมันไม่ดูมันดูต้นมันดูเหี่ยวเหี่ยวอ่ะมันไม่สวยเลย
เอาจริงนะมันกากตรงไหนรู้ป่ะมันกากตรงมันเหมือนต้นพริกปกติแบบ
ใช่
แต่มันขายได้หลายแสนเลยนะไอ้ปาง
100%
เออโหแค่นี้ก็มีเงินพอใช้แล้วไม่ต้องอะไรนั่นเยอะหรอก
เฮ
งั้นฉันขอ rainbow
จริง
้ยเฮ้ย
แล้วกันอะ rainbow เอา rainbow ขอแตะต้นลุงหน่อย นี่
rainbow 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 rainbow
มา เลย rainbow
ไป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 
ไม่ได้ ไม่ได้ต้นไผ่ด้วยซ้ำ
โอ้โห
ชีวิตของฉันนี่มันน่าเศร้าจริงๆโคคัส
โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โอ้โอ้ ฉันจะโอเธอด้วยเมล็ดนี่เลยเมล็ดโครครัส
ไม่เอาน่าจะได้โคคัสเลยออกไปเดี๋ยวนี้นะชิว
เออ
ฉันไม่ได้จริงๆเหรอฮึบฮึบกดเอาเลิกเอาใช้กดเอาเลิกเอาใช้
ต้องได้ต้องได้เธอต้องได้อยู่แล้ว
ฮึบ ฮึบฮึบ หุยเมื่อกี้เล่นโบผ่านหน้าซากุเลน
ได้ไหมเนี่ย
เป็นไงบ้าง Jubjang
โหบ้านนี้
ฉันจะไล่ผีให้กับเธอ
ไม่ไหวว่ะ
ฉันจะไล่ผีให้กับเธอด้วยดอกไม้ทองคำจงออกไป
ลองไปบ้านในปางดิ
กาลกินีจงออกไป
อันนี้ฉันออกเลยนะ
จงออกไปดวงซวยจงออกไป
โอ้
อ่ะฉันอยู่กับหลวงข้าวโพดยักษ์
โอ้บ้านปางนี่จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเนี่ย
ไอ้มาจัดบ้านดี
แน่นอนอยู่ละ
โคคัส
แต่ว่าที่บ้านก็ปลูกแต่ต้นธรรมดาไงมันอาจจะเรียกต้นธรรมดามาหากันหน่อยอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยเป็นบูฉันได้เป็นบู
เฮ้ยเป็นบูโอเคเป็นบูโอเค
ตอนนี้ที่ฉันได้มาเนี่ยมันก็จะมีทั้งโคคัส succulent แล้วก็เบนบู violet corn ก็ได้แล้วเหลือแค่
ครับ
coco vine กับ dragon pepper
อาจจะได้ก็ได้นะ
เฮ้ย 4.5% เองสบายสบาย
มาเหอะโคคัส
ลุยเลยลุยเลย
เอา
เฮ้ยนี่แพ็คฉันซื้อมามันเน่าปะเนี่ยบูดเหรอ
ฮ่าฮ่า
ฉันว่าหมดอายุ
เฮ้ยได้เป็นเบนบู
เอ้ยเอ้ยได้สองต้นแล้วได้สองต้นแล้ว
มา โอ้ ฉันว่านะชีวิตของฉันมันคงจะหมดแค่นี้แหละ มันเหลือแค่ 2แพ็คอะ
เหนียวมาก ฉันจะเอาสีทองสีทองช่วยเธอขอให้ Jubjang จงเป็นผู้มีบุญ
อืม
อันสุดท้าย
ได้ไหม
สา
พริกสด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 
ธุ พริก พริกสีชมพูพริก
พริก
ซากุเลน ฉันไม่เปิดแล้ว
โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าได้จริงเมื่อกี้
เออแล้วกี้ทำไมอ่ะแล้วกี้ทำไมเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะ
กินแบบเจ็บใจ
Jubjang เธอไม่ได้แบบเรทดีๆก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราสามารถมาคราฟเมล็ดพันธุ์ได้ตรงนี้นี่เมล็ดพันธุ์หายากในแพ็คนี้
โอ้
อุ้ยดีอะมันคราฟไอตัวนี้ได้ด้วย
เลย
seed pack อะ
ใช่
โอ้จริงเอาซีดแพ็คที่เราได้มาจากเจ้าผึ้งใช่ปะ
เราครับ seed pack แต่เราต้องมี flower นะ ใช่ต้องไปซื้อมา
ดูดิดูดิอ่ะลอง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 
ไหนลองไหนลองไหนลอง
ลองคราฟกันเองเลย
เราแพ็คที่ซื้อมาจากเจ้าผึ้ง10 บาทแล้วก็ไปผสมกับน้ำผึ้ง
โอ้โหนี่ฉันต้องทำเพิ่มนะเนี่ยมันจะมีพวก Manuka flower dandelion ลูมิล่าแล้วก็ honeysuckle อันเนี้ยทั้งหมดอ่ะเราจะสามารถได้จาก
อืม
quest ครั้งที่แล้วซึ่งตอนนี้เราทำ quest ไม่ได้แล้วนะคะทุกคนแต่ประเด็นก็คือเรามีต้นใหม่มานั่นก็คือ bee balm แล้วก็ nectar thorn พร้อมกับ sun coin ด้วย
อ่า
ว้าวดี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 ด
sun coin
ี
แต่มัน
เหมือน sunflower เลยอะ
ใช่ สวยเนาะ แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นนะปาง นี่มาดูตรงนี้ เจ้าหมีโต๊ะครับตรงนี้มีอีก เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเขามีสปริงเกิลมาให้เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น tropical berry spice แล้วก็มีตัวของ sweet soaker sprinkle แล้วก็มี flower foster sprinkle โหสปริงเกิลเยอะมาก
อืม
ซึ่งสปริงเกิลแต่ละชนิดเนี่ยในวันนี้เราอาจจะแบบว่าไม่ได้
ครับ
craft ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะว่าคือมันต้องใช้แบบพวก godly อะไรเงี้ยมันเยอะมากทุกคน
มันเยอะจริง
แต่ประเด็นก็คือไอ้พวกนี้เนี่ยอย่าง tropical มันจะทำให้ผลไม้เขตร้อนอย่างเช่น coconut dragon fruit แล้วก็ mango หรือว่าโกโก้แล้วก็ watermelon เนี่ยโตขึ้นนะคะ
อืม
ต้องใช้ให้ถูกประเภทเท่านั้นนะ ส่วนเบอร์รี่เนี่ยก็จะเป็นตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดนะคะ ใช้ได้กับบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่แล้วก็ celestial berry นั่นเองค่ะ
องุ่น
แล้วก็มีองุ่นด้วยใช่
อืม
เย
ล่างลงมา
้
spice sprinkler อันนี้เนี่ยใช้ปักเพื่อเพิ่มโอกาสการเร่งโต แล้วก็เพิ่มสถานะต่างๆนะคะ ให้กับ pepper หรือว่าพริกโกโก้ แล้วก็มี papaya ด้วยนะคะ นั่นก็คือมะละกอนั่นเอง ส่วน watermelon ใช้ได้กับ watermelon pumpkin แล้วก็ moon melon นะคะ โอ้ย
ว้
เยอะนะเนี่ย
เออใครเป็นสาย
าว
Moon Melon ที่เอาไว้แบบทำเงินเยอะๆอ่ะอันเนี้ยสำคัญ
ใช่ ถูก นอกจากสปริงเกิลที่เราจะต้องใช้ให้ถูกแล้วนะคะ เรายังมีเป็นสเปรย์ด้วย มันจะเป็นปืนสเปรย์อย่างหนึ่งนะคะ ซึ่ง
อืม
ไอตัวที่มันเป็น mutation spray shock เนี่ยจะทำให้ผลไม้ที่เราฉีดสเปรย์นี้ไป ติดสถานะของช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ แล้วก็ล่างลงมา pollinate อันนี้ก็คือติดสถานะ pollinate นะคะ
อ่า
แล้วก็ shock fruit อันนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอให้ฟ้าฟาดใส่สวนของเราอีกต่อไปแล้ว เพราะว่า shock fruit อันนี้เนี่ยจะทำให้ผลไม้ของเราเปลี่ยนสถานะเป็นช็อกนั่นเองครับผม honey craft ก็ craft ได้แล้วนะ
วู้
แต่อันล่างสุดลงมาที่แพ็ค B อันเนี้ยน่าสนใจมาก
น่ารักมากอ่ะ
เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ซึ่งเขาจะเพิ่มขนาดหรือว่าเพิ่มการเก็บของในกระเป๋าของเรานะคะ เพิ่มอีก
โอ้
25 เลย อันนี้เลิศอยู่นะ
นี่เรามาส่ง quest ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปางจุ๊บแจงบ้านเธอ
ครับ
อะไร
มีตระกูลต้นถั่วปะพวกต้นถั่ว พวกไม้เลื้อยอะไรประมาณเนี้ยคือพอดีว่าฉันแบบ ฉันใช้เศษตังหลังตู้เย็นอะนะ เอาสิ่งนี้มาให้นะ
โอ้โห
เฮ้ ย ฉันมีตระกูลต้นถั่วอยู่ที่หลังสวนฉันเลย
อิฮิฮิ มาดิมาดิมาด
ฉันก็มีนะฉันิ มีถั่วทองคำมาดิแต่
ซึ่งต้นนี้เนี่ยเขาบอ
เฮ้ยงั้น
ไม่เป็นไรหรอก
กว่าจะเป็นตระกูลพวก bamboo เห็ดหรือว่าจะเป็นพวกต้นถั่วยักษ์ก็ได้นะ ก่อนอื่นเราต้องเก็บของทุกอย่างออกก่อนนะจ๊ะ
อ๋อ
บะบูมีเยอะเลย อ่ะ ปักก่อน
ปักสปริงเกอร์ไปเลย
ปักเล
แบบนี้
ย
อะไรครับจริงๆเราต้อง
จึง
แบบปักต้นไผ่หลังจากปักสปริงเกิลนะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่โต
ไม่เป็นไรครับผมปักลงเรื่อยๆครับผมปักเรื่อยๆเลยฮะ
มีการแบบขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ มันจะโตเร็วขึ้น
ว้าว
อืม
ติดสถานะเวทด้วย
แต่มันโตไวอยู่นะ
อ๋อ
ใช่
ก็คือเหมือนแบบลงแล้วโตเลย
ใช่
ต้องหาถูกต้องหา
อ๋อ
พี่ครับดูสิต้นไผ่ติดสถานะเว้นหมดเลยอ่ะ
สุดยอด
อุ๊ย
ได้เห็นปะ
ตอนนี้เขาอัปเดตเข้ามานี่เจ๊แป้งนี่ดูตอนนี้
เออจริงด้วยอ่ะ
ไหนหรอ
เก้าอี้นั่งได้แล้วค่ะ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้นั่งไม่ได้
อุ้ยดีอ่ะดี
อู้เอาอะไรมาเนี่ย
ฉันกำลังจะทำ quest ในการรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่
อุ้ยหนอนหนอ
ใช่เอานอนมา
มันต้องใช้ดอกไม้สีม่วงดอกทานตะวันไข่แล้วก็น้ำผึ้ง 250เลยนะจุ๊บแจง
อืม
ใช่ฉันมีพอดีเลยเนี่ย 257 เพิ่งทำมาสดๆร้อนๆ เริ่มแล้วนะฮึบ
เอาเลย
ไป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 
3 ชั่วโมง 59 โอ้
ผสมผสม
my god
เราเร่งเวลากี่นาที
ฉันไม่รอหรอก
กี่ Robux
เร่งเวลามันแค่ 39 เองอะ
39
ฉันเร่งเลยแล้วกัน
เออเราเอาของใส่ทั้งหมดแล้วเร่ง39คุ้มกว่า
เออ เสร็จเลย วู้อุ้ยน่ารักอะ
เฮ้ยเหมือนคนงานเลยอะพึ่งคน
โอ้น่ารัก มาก
ใช่ฉันเอาไปปล่อยที่สวนดีกว่า
งาน
เย้
เก็บนกฮูกแล้วกันนะนกฮูกใหญ่เกิน ไปลูก
จริงจริงควรเก็บแล้วก็ขายทิ้งขายให้กับคุณลุง
ออกไปโลดแล่นเติบโตซะ
โอ้ ต้น sugar apple ของพี่แจงอย่างใหญ่อะดูดิออกลูกอย่างดกอะ
ใช่
อุ
คือหลายค้นอาจจะไม่รู้
ยจริงจริงจริง
sugar apple เนี่ยมันไม่ใช่แบบแอปเปิลน้ำตาลนะทุกคน sugar apple สำหรับบ้านเราเนี่ยคือต้นน้อยหน่านะคะ แล้วคือแจงอ่ะก็แอบปลูกไว้แล้วด้วย
อ๋ อ
นี่ต้นแบบใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ แล้วผลใหญ่มาก
ไม่บ้านฉันไม่เรียกน้อยหน่าว่าน้อยหน่า
อันนี้ผลใหญ่เพราะว่า Jubjang ปักสปริงเกอร์หรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วผลมันใหญ่แบบนี้อยู่แล้วอ่ะอ๋อไม่น่า
เออ
ทุกคนมาดูตรงนี้ดิปลายตรงนี้ฉันเห็นผลจริงของมันแล้ว ผลจริงของมันเล็กมาก
เอ้ยแล้วนี่มันคือนกฮูกอะไรอะนกฮูกไก่ย่างเหรอ
<laughs> ผลจริงนิดเดียวเอง มันเป็นนกฮูกที่แบบว่าสุกแล้วอ่ะ คือครั้งที่แล้วใช่ไหมที่มันมี เทศกาลพระจันทร์มา ผู้พัฒนาเขาบอกว่านกฮูกตัวนี้มันกำลังจะหายไปแล้วนะ เขาจะเอามันไปทำอาหาร จะเอาไปย่าง
อื
ให้มันสุก
ม
อ่า
แล้วครั้งนี้เขาก็เลยเซอร์ไพรส์ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟระหว่างตอนที่กำลังจะมีการอัปเดต
ฮะ
โดยการแจกนกฮูกย่างให้กับพวกเรา นี่ เห็นปะ
อ๋อวันนี้
ใช่วันนี้สำหรับนกฮูกตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าทุกๆเวลาประมาณ 14.54 หรือว่า 15 นาทีเนี่ยจะมีโอกาส 15.61% ในการเปลี่ยนสถานะผลไม้หรือว่าผลผลิตในฟาร์มของเราเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ให้ ไม่สุกก็ไหม้อะเพราะมันอาจจะไหม้ก็ได้
ฮะ
<laughs> มันมีทั้งสุกแล้ว
โอ้โหมันก็ดีอย่าง
จริง
ก็ไหม้
ไม่ดีอย่างอะดิ
ใช่ แล้วก็จะเพิ่มสถานะหรือว่าเพิ่ม EXP ของสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ 0.19 ด้วย แล้วเขาก็บอกว่าไอ้นกฮูกตัวเนี้ยอร่อยมาก
เออไม่เอาไม่กินน่ะ
ยามี
นกฮูกที่มันเคยอยู่ตรงกลางอ่ะ ตอนพอมันหมดประโยชน์มันก็
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเนี่ยสวัสดีฉันเป็นนกฮูกเอาไม่นะฉันหมดประโยชน์
เฮ้ยฟีดมา
<laughs>
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ย พูดแล้วอ่ะ อะไรเหรอ
ไม่มีอะไร
อ๋อมูลิสมูลิส
มูลิสมูลิส
มูลิส เอ้ย
เรานึกว่ามูลิสจะออกไปแล้วแต่ยังไม่ออกไงก็ยังมีอยู่
แต่ว่า ฉันจะบอกว่าวันนี้ใช่ไหมตอนที่มันกำลังจะมีการอัปเดตอ่ะอันเนี้ยเล่าให้ฟังเลย
อืม
มันตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้ฉันเห็นภูเขาไฟระเบิดตุ้มตำตุ้มตำตุ้มตำ
อ่ะ
อุ้ย
แล้วคือตอนภูเขาไฟระเบิดอ่ะมันสามารถปีนได้
แล้วมันมีสถานะอะไรไหมอะตอนที่ภูเขาไฟระเบิดอะ
มีทุกคนตามมานี่เดี๋ยวฉันพาไปดูตอนที่ภูเขาไฟระเบิดอ่ะมันจะมีแบบว่าเศษลาวาภูเขาไฟกระเด็นออกมาเต็มไปหมดเลยแล้วมันมาโดนสวนของฉันด้วยแล้วตอนที่ภูเขาไฟระเบิดอ่ะเราสามารถปีนภูเขาไฟเข้าไปดูได้ด้วยนะนี่อันนี้ก็คือสถานะของผลที่โดนภูเขาไฟนั่นก็คือ
ว้าว
molten
อู้
โห
มันจะเรืองแสงเห็นปะ
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
เป็นสถานะใหม่คือตอนเนี้ย
นี่
ทั้งหมดในเกมอะมีสถานะเยอะมาก
ขุดทิ้งขุดทิ้ง
ใช่แต่ว่าอันนี้มันจะต่างจากช็อกนะเพราะว่าช็อกมันจะเรืองแสงใช่ไหมอันนี้มันจะเรืองแสงแล้วมันก็จะมีขอบๆแบบเป็นสีแดงด้วย
ขอบแดง
อ่ะฉันให้เธออันหนึ่ง
อ๋อ
เย้
ว้าว
อ่ะเอาไป
ผู้พัฒนาที่เขาให้ทั้งให้ลดแลกแจกแถม
ใช่
เออ
วู้
เลิศมาก นี่เรามาดูอันนี้บ้างดีกว่าเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราจะมาคาไปนี่กัน Bee Balm Nectar Thorn แล้วก็ Sun Call
อุ้ยฉันก็อยากได้เหมือนกันอ่ะ bee balm อ่ะเขาบอกว่าตัว bee balm เนี่ยมันสามารถเอามา craft ของได้เยอะมากเลยนะ
ใช่ครับมันต้องใช้โคคัส
อืม โอ้
โคกาดโคกาด
ไหนดูดิ ต้นมันจะเป็นยังไงนะหน้าตามันโอ้โห
ปลูกมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
งอก งอก งอกแล้ว
เร็วมาก
เหมือนเห็ดไหม
เออ เก็บแล้วหมดไหม
สภาพคล้ายเห็ด
หมดเลย
หมดอยู่แล้วแหละ
ไม่เหลือ
มีดอกใหญ่บ้างไหม
<laughs> ไม่มีเลย
โอ้โห โคตรน่าสงสาร
ใหญ่สุดเท่านิ้วก้อยอ่ะเราครับบีบามก่อนแล้วกันนะคะทุกคนนี่ใส่ลาเวนเดอร์เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็จะใส่เป็นต้นไม้กากเอาเล็กสุดเลยแล้วกัน
เรียกมันว่าต้นไม้กากเหรอน่าสงสาร
ใช่ มันคือต้นกาก แล้วทำการคราฟ
อืม ฮะ โคโค่ไวน์
อะไร
ว้ายเฮ้ย
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
โคโค่วายมันคือเกือบแรงสุดเลยนะปัง
โคโค่ไวน์ มันคือมังคุดเหรอ
เฮ้ย
มันคือมะพร้าวผสมกับเถาวัลย์
เฮ้ย
เนี่ย
องุ่น
ว้ายแรงมาก
โอ
ทำไมแรง้เกินแรงเกิน
แกได้ของดีมาก ปลูกเลยปลูกเลยปลูกเลย
เฮ้ยไปลองปลูกดีกว่าฉันค้าไปก่อนนะ
ไปดูดิไปดูดิ
มาดูด้วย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 
นี่ตรงนี้มันโล่งๆพอดีเลยงั้นเดี๋ยวปักตรงนี้อึ๊บ
ไอ้ปังเปิดให้ได้พริกดิ
โอ้วายโหอันนี้คือฉันบอกว่าสิ่งที่ฉันทำมาเนี่ยคือฉันทำแบบไม่เสีย Robux นะ
สุดยอดแต่ฉันเสียไง
เฮ้ยสายฟรีเหรอสายฟรีต้นใหญ่เหรอ
อืม ใช่สิเนี่ย
เฮ้ยมันงอกแล้วมันงอกแล้วโคโค่ไว
แบบทำไมมันนี่ มันหลิมจังอะ
อันนี้มันโดนอะไรรู้ป่ะมันโดนลมไงแบบลมพัดมาทางนี้แล้วมันก็เลยแบบ
ใช่มันกำลังลู่มันกำลังลู่ลม
เอียงมันลู่อยู่
ไม่เหมือนโดนพายุพัดอะ
รู้แล้ว มันน่าจะท้อ
<chuckles>
<chuckles> แล้วก็คอหัก
<chuckles>
มันโตแล้วเหรอเนี่ยมันย้อยลงมาข้างล่างมันโค้งมันโค้งเป็นสะพานโค้งเลยนะ
เฮ้ยโตแล้วโตแล้ว
อ่ะเดี๋ยวฉันเอามาให้ดูนะทุกคนอ่ะ
เฮ้ย แกแต่มันสวยอยู่น้ะ
โอ ย
มันโค้งลงอ่ะ
นี่ไอ้ปางตามมานี่
แกอาจจะได้เป็นมะพร้าวนักกล้าม
ไอ้ปางตามมานี่
พันธุ์ต่อไป
มันมีของผู้หญิงคนนึงเว้ยโคโค่วายคือแบบใหญ่โตมากอ่ะ เห็นไหม
แล้วทำไมของแกโตอ่ะแล้วทำไมของฉันไม่โตอ่ะ
เห็นนี่ไหม แล้วคือผลเหมือนมะพร้าวเลย
ไม่ยุติธรรมอ่ะ
นี่ไงของฉันเป็นสีทองด้วยคล้ายๆมังคุดอยู่นะ
นี่แหละโคโค่วาย เหมือนมังคุดเลย
คือโคโค่วายของเจ้เหมือนมังคุดแล้วก็บวกมะพร้าว
ใช่แต่มันจะเป็นมะพร้าวกับองุ่นแต่จะบอกว่านะตอนนี้ฉันได้นี่แล้วนะ
ใช่ น่ากินและอร่อย
บีบามซีด
ไปปลูกบีแบมชีส
เย้ เอ้ยเอ้ยฉันไม่เคยปลูกเลยบีบามซีดอะ
มันกากเกินไงนายไม่ต้องปลูกก็ดีแล้ว มันจะใหญ่ไหม
มันเป็นพืชแบบพืชสำหรับคราฟของน่ะ
is
เฮ้ยน่ารักมากเลยอะผึ้งมันเหมือน มันหอบไอ้ตะกร้านั้นไปมาเหมือนช่วยเราเก็บผักเลยอะ
ใช่
แต่มันไม่ช่วยนะ
แง
มัน่จะใหญ่ไหมฉันว่าต้นมันต้องใหญ่มากแน่เลยอะเพราะมันต้นใหม่ไง อาจจะแบบ
เฮ้ยมันโตยากด้วยอ่ะ
เฮ้
โอ้จริงจริงจริงหุ้ย0%เลย
ย เฮ้ยแดดออกพอดีแดดออกพอดี
มันไม่ขึ้นเลยอะ
ไม่ได้เธอปลูกหรือยังอะ
โอ้มันโตยาก
Jubjang เธอปลูกยัง
ปลูกแล้วเธอมองไปชี้ดิมัน0%เนี่ยเห็นปะ เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันไม่เติบโตเออ
อุ๊ย
เฮ้ย มันเหมือนเบอร์รี่เลยอ่ะ
เป็นพุ่มเลย
อ้าว
อ้าวมันโตแล้วมันแค่นี้เหรอ
มัน 100%แล้วอ่ะ
เอ้ามันไม่ขึ้นอีกเหรอ
ฮะทำไมมันพุ่มเตี้ยจังอะ
เตี้ยกว่าเบอร์เบอรี่อีก
<chuckles>
โคตรเตี้ยเลย
นี่มันหญ้าแพรกหรือเปล่า มันคืออะไรเนี่ย
นี่มัน อ๋อรู้แล้วพี่แจงทำไอ้นี่ไง หินทางเดินน่ะ มันเป็นสีเขียว
พื้นเหรอพื้นหญ้าเหรอ
<chuckles> ถอยไปดิฉันจะขุดมันทิ้ง
เอ้ยอย่า
เฮ้ยอย่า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 มันแพงมันแพง
รอมันออกผลก่อนดี
โอ๊ย เมล็ดมันอุบาทอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนมันโอเคมันโอเคเพื่อน
ฉันอุตส่าห์คาดหวังกับมัน
เออ อะไรไม่เป็นไรอะ
แม่ง ไปปลูกอย่างอื่นก็ได้วะ
โอ้ยมันโต
ไม่มีเนกตาทอนด้วย ไอ้ปางไอ้ปาง มีแคคตัสปะ
ไป มีดิแคคตัสอะปลูกไว้เต็มบ้าน
ขอแคคตัสหน่อยดิฉันต้องใช้แคคตัสทั้งหมด2
กี่เม็ดอะ
เมตรครับ29 นาทีเนี่ยฉันเร่งดีกว่าเย้
ไหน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 ขอดูเมล็ดหน่อยขอดูเมล็ดหน่อย
ไหนอะ
นี่เน็กตาทอนซีดไปปลูกกันเร็ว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 
อุ้ย มะม่วง มะม่วงสุก
ไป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 
สีเหมือนมะม่วงสุกเลยอ่ะฉันปลูกตรงไหนดีอ่ะ
เอ้ยนี่ไงขึ้นแล้วเหมือนปะการังเลย
มันก็น่ารักแหละมั้ง
อุ้ย เฮ้ยพูดมันน่ารักนะแต่พูดมันเตี้ยไปหน่อยอะ
หนูว่ามันต้องแบบนี้แหละไม่งั้นมันไม่สวยมันเหมือนไอเนี่ย
Is
ใบบัวบก
จริง
แต่มันดีตรงที่ว่ามันน่าจะเก็บได้เรื่อยๆเนาะ
แป๊บเดียวก็โตหนูว่านะ
จงใย
มีสิทธิ์ไหมว่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆพื้นเรืองแสงอะ
เปล่า
ฮะ ไม่หรอกมั้ง
ฮะ
เพราะว่าไอตัวในเจ้าทรอนมันเป็นเหมือนโอ๊ะ
อุ้ย อุ้ย
โอ๊ยสวยมาก
อุ้ยต้นสวยมาก
เฮ้ยมันสวยเหมือนเฟอร์นิเจอร์เลยอะ
อุ้ยฉันขอย้ายก่อนเลยฉันขอย้ายต้นไหนหนาอะไร
เฮ้ย มันคืออะไรมันคือกระบองเพชรเหรอ
ไปเลย
เออน่าจะเป็นคล้ายๆต้นกระบองเพชรที่เป็นรูปร่างของน้ำผึ้งอะ
จริงสวยอะ
เออดูดีนะดู
อุ้ย
อุ้ยมันเบ่งดอกสวยมากไม่แน่นะว่าในอนาคตอะพอฉันปลูกแล้วมันอาจจะเตี้ยเลยก็ได้นะ
ดี
ก็จริง
อาจจะเล็กเท่ากับบีบาม
ระหว่างที่มันกำลังรอผลรอลูกของมันฉันลืมเลยมันมีอีกอันนึงที่ฉันยังไม่ได้คราฟนั่นก็คือซันคอยซันคอยต้องใช้
ก็ถ้าถูก
crocus daffodil dandelion แล้วก็ pink lily พร้อมกับน้ำผึ้งอีก 40
โอ้
นี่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 และของสมนาคุณจากฉันนั่นก็คือ
อะไรจ๊ะ
คือ
นี่เลยค่ะฉันได้ทำการครับอันนี้มาให้เธอจอ
อะไรอะ
Oh my god
สเปรย์ช็อกโกแลตเห็นไหม
ว้าว
อันนี้อะมันหายไปตั้งแต่อีสเตอร์นะคือหาไม่ได้แล้ว
ใช่ ใครที่แบบว่าอยากได้ผลไม้ที่ติดสถานะช็อกโกแลตนะเธอก็สามารถมา
ใช่
craft แบบนี้ได้แต่ว่า craft หนึ่งครั้งเนี่ยใช้ได้แค่อันเดียวเท่านั้นมีผลไม้อันไหนอยากให้ฉันฉีดไหม
ผลไม้ที่ต้นฉันเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีอันใหญ่อันโตอยู่อันนึงนะแบบสู้แสงตะวันเลยต้นเนี้ย
หนึ่งสองสามฉีด อุ้ย
ว้าย
โอ้ราหู
อุ้ย ดอกดำเลย
ลาหูอมตาตะวัน
ว้าวเฮ้ยแต่เอาจริงๆทานตะวันสีเนี้ยไม่เคยเห็นเลยนะสวยนะเนี่ยแล้วมันติดแบบติดสถานะยาก
มันเน่าหรือเปล่าเหมือนตายเห็นไหมมันติดสถานะช็อกแล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็ frozen ไง
มันไม่ตาย
อืมก็หลายสถานะนี่แต่หนูมีอุปกรณ์นี้ที่เขาเรียกว่าลบล้างสถานะ
ไหนไหน
<chuckles> ไอ้ที่เราต้องซื้อมามันบอกมันจะลบล้างสถานะได้หมด
อ๋อ
อ๋อ
มันใช้
เลย
ฉันจะบอกให้เป็นความรู้นะทุกคนคือ
กับเพื่อนไม่ได้
cleaning spray เนี่ยอันนี้นะมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับคราฟของพวกนี้ไงอย่างเช่นสเปร
อืม
อ๋
ย์ช็อก
อ
สเปรย์ที่เป็นฟ้าผ่าใช่ไหม lightning นะแล้วก็
ใช่ใช่
นี่
มีอีกสเปรย์อันนึงอ่ะเออเป็นสเปรย์ pollinate ด้วยมันเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้
เราลองไป
craft ครับผม
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ใช้ลบสถานะได้เหมือนกันนี่ลองลบให้ดู
ถูกต้องลบสถานะของบางอย่างในส่วนของเราได้ด้วยนะ
แต่ลบของเพื่อนไม่ได้นะ
อ่ะสมมติเนี่ย ดูนะต้น
อ่ะ
เบอร์รี่อันนี้ของฉันเนี่ยฉันไม่ชอบเลยที่มันติดสถานะแบบน้ำผึ้งหยดย้อยแล้วก็ ไม่สวยงามมาซะเลยอะนะ
ลบซิลองลบมันซิ
ลบพืชหายไปเลยหนึ่งสถานะ
อุ้ยหายปืด
อ่ะ
ก็คือน้ำแข็งมันหายไปถ้าเราจะลบ
เออจริง
ใช่ครับ
สถานะอื่นอีกเราก็ลบอีก
ฉันจะคราฟอีกอันนึงเป็นตัวของซันคอยฉันอยากได้ต้นแบบสีทองๆอยู่ในสวนของฉันแบบประดับประดาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะจัดไป
ไปส่ง daffodil dandelion pink lily เอาไปทำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
น้ำผึ้งไม่พอได้แหละ
ทำไมอ่ะ
เอา
เย้ ครับนี่ได้แล้วเมล็ดซันคอย
ไป
อุ้ยเมล็ดนี้เขาบอกว่าเป็นเมล็ดที่แบบว่าหายากด้วยนะ
สีเหลืองสดใส วู้ฮู
ต้องรีบทำรีบหาเพราะว่าถ้าหมดกิจกรรมนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าอ่ะ
้ นี่เลยเนื่องจากเมล็ดสีทอง
แล้วว่าจะกิจกรรมมันจะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ฉันปลูกไว้หน้าสวนเลย
ถูก
อ่ะ
นี่จงยาย
อิจฉาคนมีพื้นที่ว่างจัง
เออฉันไม่เห็นอิจฉาเลยฉันอยากได้แบบนายมากกว่าวิ
อุ้ย
อุ้ยมันมาเป็นสีแง่งเลย Jubjang
มันเป็นสี่หนออ่ะ
สี่กอโตลูกโตกว่านี้ โตกว่านี้
บูส บูส
อุ้ย
เอ้ย มันโค้งเข้าหากัน
อุ้ย
สวยอ่ะ
ขดมาเป็นงูเกงกอง บูส บูส
50% แล้วไปอีกไปต่อ
มันเริ่มโตมันเริ่มโต
จะอยู่แค่นี้ลูกไป
จงเติบใหญ่
จงใหญ่
แต่มันเริ่มออกใบ
เฮ้ยมันโตแล้ว
ออกเต็มที่เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ คบไฟงานโอลิมปิกอ่ะ
เออ
ไม่ฉันว่ามันเหมือนสายไฟที่พันกัน
แต่จริงๆนี่ฉันก็ปลูกครบแล้วนะ เดี๋ยวก่อน
ก็ครบแล้ว
ไอคนนั้นคืออะไร
อุ้ยออกดอกเร็วมากอ่ะ
เมื่อเพื่อน Robux หมดเลยต้องเป็น mock up ให้เพื่อนฉันเหมือนเป็นเอ็กซ์ตร้า
ตลกอ่ะ
นายบอกว่าให้ถือดอกไม้ไว้นะครับ
แล้วมันยังไม่ลงมาอีกด้วยนะ
เพราะว่าวันนี้เป็นงานจัดแสดงดอกไม้ผมต้องถือดอกไม้ไว้นะครับแล้วก็หนาวสั่นด้วยครับ
นี่มันกำลังขึ้นแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ็กซ์ต้าลงมาได้แล้วมันกำลังงอก
โอเคครับ
แล้วงอกสวยด้วยนะตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย
moonflower ของพี่แจงเนี่ยนึกว่าติดสถานะช็อกโกแลตนะไม่ใช่ burn
มูนฮะ
burn
มันมีเบอร์แล้วเหรอ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ moonflower ของพี่แจง burn ค่ะ
เออจริงสถานะใหม่นะคะ burn
โอ๊ย เอาพูดตามพอดี
เออเป็นสถานะที่พี่นกฮูกเนี่ยทำของแจงนี่อันนี้คือ
สงสาร
pollinate frozen ธรรมดาฉันถามก่อนลุงอันนี้ลุงให้เท่าไหร่จ๊ะ moonflower สวยๆแบบนี้
ลุงไม่รู้จะพูดยังไงเลยไม่เคยขายไม่เคยซื้อแบบนี้เลย
ลุงให้103,000อันนี้อันเดียวนะ
อุ้ย 130,000ก็เยอะนะมันดอกเล็กกระตุ๋ยเดียวเองอะ
ลุงคะแล้วถ้าสมมติว่าเป็น burn อ่ะลุงให้เท่าไหร่คะ
โอ้เน่าเลย เหมือนขี้เลยอะ
อุ้ย
กินข้าวเมาควันไหม้มากลูก
ดูดิข้างใต้มันมีแบบว่าดำๆหล่นลงมาด้วยอ่ะ
จริง
ใช่ เขม่าเวอร์
อ่ะลุงดูให้หนูหน่อยเท่าไหร่ครับ260,000
เท่าไหร่ลุง
โห
เฮ้ยเป็นเท่าตัวเลยเหรอ
ลุงชอบของแปลก
โอ้
โอ้แต่แบบนี้มันขายก็ไม่ได้ปลูกก็ไม่ดีนะลุงนี่มันโหมีแต่ควันเหมือนไปจุดพลุมาดูดิโอ้โหไหลไปตามทาง
เลิศ <laughs>
โอ้ยโคตรไหม้เลยอ่ะ
แต่สวยแต่สวย
ชอบอ่ะ เดี๋ยวนี้เราเพิ่มสถานะเยอะแล้วนะแล้วตอนนี้แจงครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนอันนี้ก็คือตามนั้นแหละก็สปริงเกอร์นะคะอย่าลืมนะคะว่าใช้ให้ถูกประเภทของผลไม้ที่เราอยากให้ขึ้นเนาะเพราะว่ามัน craft ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะคะเอาของมา
อืม ยาก
craft แล้วก็พวกสเปรย์นี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากให้ติดสถานะอันไหนนะคะแล้วไข่หรือว่าจะเป็น honey crate เนี่ยก็สามารถ craft ได้แล้วด้วยแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนแพ็ค bee ถ้าใครอยากสะสมสัตว์เลี้ยงให้มันเยอะๆเนี่ยอย่าลืมแพ็ค bee ด้วยนะคะและตอนนี้นะคะในส่วนของเราก็เริ่มเติบโตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่ต้นนี้นะคะ Nectar Throne ก็เก็บได้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น Violet Corn นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเอาจริงๆนะ มันเหมือนข้าวโพดข้าวเหนียวเลยอะทุกคน คือเคยกินกันปะข้าวโพดข้าวเหนียวที่แบบมันหนึบๆอะแจงชอบมากเลยนะ อันเนี้ย เก็บได้แล้วด้วย อ่ะเก็บมาเดี๋ยวเราจะไปขายกันนะคะ ว่าขายได้ราคาเท่าไหร่ ส่วนอีกอันนึงนะคะที่ขายไม่ได้เลยก็คือต้นนี้ succulent แต่ succulent นี่ยังเก็บไม่ได้อะไปขายก่อนละกัน Violet Corn เนี่ยก็น่าจะปกติอยู่ปะแต่ดูราคาก่อนสิลุงคะลุงให้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย ราคาดีอยู่นะเนี่ยโอ้นี่ขนาดไม่ติดสถานะนะแบบเดิมๆดิบๆเลยนะคะทุกคนราคาดีมาก ส่วนอีกอันนึงคือ Nectar Thorn นะคะ ลืมขาย อันนี้น่ะล้อลุงให้59,000ผลก็ราคาโอเคอยู่นะคะทุกคน ถ้าสมมติว่ามันติดสถานะเนี่ย มันก็คงแบบมากมายกว่านี้หลายเท่าตัวนักนะคะ แต่ระหว่างนี้อ่ะ sun corn ของเราได้ย้ายและเติบโตให้140,000เลยหนู เอามาให้ลุงเถอะ โอ้โห140,000เลยเหรองั้นเก็บไปก่อนดีกว่า เก็บไว้ขิงเพื่อนวิเก็บได้แล้ว succulent เก็บดีกว่า เราไปขายซิว่าราคาจะดีหรือเปล่า ส่วนแจงนี่เริ่มรกแล้วนะเอาตรงๆอ๋อไอ้ต้นนี้ลุงให้48,000โหแต่มันโตยากอยู่นะเนี่ย เก็บไว้ก่อนละกัน
นี่เธอรู้เปล่าว่าตอนนี้เนี่ยผึ้งนะมันไม่ได้ออกมาแค่เป็นผึ้งที่มีสถานะผสมพันธุ์แบบดอกไม้อย่างเดียวนะมันมีผึ้งดิสโก้ออกมาโลดแล่นด้วยเป็นผึ้งงาน
ฮะ
ฮะ
อุ้ย อยากเห็นนะอยากเห็น
จริงแต่ว่ามันต้อง random เอานะฉันก็ไม่แน่ใจว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะออกมาหรือเปล่าต้องถามคุณลุงผึ้งก่อนคุณลุงผึ้งครับออกมาไหมครับครั้งเนี้ย
ออกไหม
ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน เรารอดูไหมอะอีก 1 นาทีเอง
ไม่ยอม spoil เลย
โอเค
เอาดิเอาดิ
ได้ข่าวว่าผึ้งงานนี่มันจะใส่หมวกได้ปะ
ใช่แล้วผึ้งงานนะความพิเศษของเขาก็คือเวลาเราทำเนี่ย craft ของไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่มันจะคูณ10เลยความเร็วคูณ10แบบเร็วปรี๊ด
โอ้
ว้าว
มาแล้วอุ้ยดิสโก้บี
เฮ้ยผึ้งงานออกจริง
เห็นไหม
Walking Bee อันนี้ Walking Bee
ออกมา จริงออกมาจริง
ดูดิแล้วดูเวลาดิ
เฮ้ยบี เจ๋งอะมันค่อยๆเร็วขึ้นโอ้ยมันวิ่งเลยมันวิ่งเลย
อู้ ก็คืออีเวนต์นี้จะเป็นการสุ่มเนาะ
บอกแล้วว่ามันเจ๋ง
จะเป็นการสุ่มออกมานะคะ เพราะจะมีผึ้งปกติแล้วก็จะเป็นผึ้งงานในการออกมานะคะ
อืม
ทุกครั้งที่ผึ้งงานออกมาจะทำให้เวลาในการ craft เนี่ยมันไปไวมากๆเลยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นห้ามพลาดอีเวนต์นี้เด็ดขาดเลยนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พี่แป้งกับน้องปางด้วย ถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบา ย
เจอกันครับ
นี่คือมังคุด แห่ง Grow a Garden
เออ
ฉันไม่มีสักอัน
มังคุด
เศร้าเกิน
อาจจะแบ่งให้เธอแล้วกันมังคุด <giggles>